สวัสดีครับ ร้าน Smile IT Service นะครับ ผมช่างเอกนะครับ ผมก็มา ดู iMac ครับผม iMac 27 ตัวหนานะครับผมปี 2011 นะครับ อันนี้เครื่องลูกค้ามาในการเปิดไม่ติดนะครับหลังที่ตรวจเช็คแล้วนะครับ ก็มี ชุดของ power นะครับผมช็อตนะครับ แล้วก็เมนบอร์ด ใช้ไม่ได้ด้วยนะครับ ก็ทำการเปลี่ยน power นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเมนบอร์ดนะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับ ก็สามารถติดใช้งานได้ปกตินะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับผมมีปัญหาเรื่อง iMac เปิดไม่ติด จอลายเข้า OS ไม่ได้นะครับ ผมก็สามารถ ถามมาทางเพจ Smile IT Service หรือว่า Inbox มาทาง Facebook ได้นะครับผม ก็สามารถแวะเช็คได้ทุกสาขาครับผมมี 10 สาขานะครับผมไม่ว่าจะเป็นสาขาเทอร์มินอลอโศกนะครับ Union Mall ลาดพร้าวเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ เดอะมอลล์ท่าพระนะครับผมแล้วก็มีสาขาเปิดใหม่นะครับผมเดอะมอลล์บางกะปินะครับ ด้านหลัง ตรงลานจอดรถชั้น 1นะครับผม แล้วก็มีสาขาวัชรพล Mega Bangna นะครับแล้วสำนักงานใหญ่ประเวศครับ อยู่หมู่บ้านไอฟิลบางนานะครับ ลูกค้าท่านใดสะดวกสามารถแวะใช้บริการได้ทุกสาขาครับ ต่างจังหวัดจะมีเป็นสาขาจันทบุรีนะครับ ก็สามารถตรวจเช็ค เปลี่ยนอะไหล่ได้เหมือนกันนะครับ หลังจากเช็คแล้วครับก็เครื่องใช้งานได้ปกติครับผม อันนี้ก็จะเป็นบอร์ดเก่าที่เสียนะครับ บอร์ดเก่าที่เปลี่ยนนะครับ บอร์ดในนี้ บอร์ดเสียนะครับผมไม่สามารถเปิดติดใช้งานได้ปกตินะครับ ก็ลูกค้าก็ ให้หาเมนบอร์ดเปลี่ยนให้นะครับ ผมอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับรุ่นนี้ก็ยังมีอะไหล่อยู่นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถมาทางร้าน ตรวจเช็คให้ได้นะครับ ฝากเพจ Smile IT Service ไว้ด้วยครับสำหรับวันนี้ผมจะขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ